สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับเช่นเคยนะครับกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับพี่ๆ ก็ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิของวันที่สิบหกนั้นปิดนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษในข้อมูลด้วยเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ว่าที่ผมทำแนวทางผมทำจากผลล่าสุดนะครับเนาะไม่ได้ดูการปิดการเปิดแนวทางหุ้นนะครับพี่เนาะเพราะว่าบางอาจารย์บางท่านเนี่ยอาจจะดูในการเขาเรียกว่าตัวปิดตัวเปิดเนาะแต่ของผมเนี่ยคิดคำนวณจากตัวเลขที่ผลออกล่าสุดนะครับพี่เนาะก็ต้องขอโทษขออภัย กับข้อมูลนะครับที่ลงไปด้วยนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางของวันที่นะครับพี่ๆวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็แอดก็เอา แนวทางตัวเดิมเมื่อวานนี้นะครับมาลงเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไว้ว่า ผมคิดคำนวณจากผลล่าสุดนะครับพี่เนาะท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับเนาะ ในรอบเช้านะครับพี่ๆผมให้สามกับเก้านะครับรูดเก้านะครับตัวเน้นจะเป็นที่ เก้าสิบนะครับเก้าหกแล้วก็สามหกนะครับอันนี้คือตัวเน้นนะครับผม ท่านใดที่นะครับ สมมติถ้าเป็นสองตัวเด่นแบบนี้นะครับพี่ๆสองตัวเด่นแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าสามจะไม่เด่นนะครับสามก็เด่นนะครับแต่ว่าในบางครั้งเนี่ย ก็เขาเรียกว่า บวกกับความชอบส่วนส่วนตัวผมด้วยนะครับบางทีผมจับตัวเด่นมาสองตัวเนี่ย นะครับบางทีผมเลือกนะครับตัวเด่นไม่ถูกนะครับเนาะแต่ว่าท่านใดที่ชื่นชอบตามผมก็ตามที่ผมลงไว้ให้เลยนะครับแต่ว่าถามว่าเป็นตัวเด่นเนี่ยก็เด่นทั้งสองคู่นะครับสองตัวนะครับพี่เนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ สำหรับในรอบบ่ายนะครับผมให้หนึ่งกับห้านะครับพี่ๆรูดห้านะครับเนาะตัวเด่นตัวเน้นก็จะเป็นที่ห้าสี่ ห้าเก้ากับหนึ่งแปดนะครับผมก็ ยินดีกับ พี่ๆนะครับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตาม แนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับเมื่อเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเพราะว่ารัฐบาลไทยของผมเนี่ยก็คือ มาเขาเรียกว่ามาในตัวเจาะนะครับสองหกเนาะสองหกหกสองนะครับเสียดายที่เม็ดเดียวผมให้สองสามนะครับพี่ๆ สองสามนี่เขาแยกกันอยู่เนาะผลที่ออก ผลที่ผลที่ออกหกหกสองเนาะหกหกสองสามเจ็ดนะครับพี่ๆก็เขาแยกบนล่างกันเนาะสองกับสาม ก็แนวทางนะครับพี่ๆแนวทางหุ้นนิเคอิเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางเนาะวันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่นะครับ เรายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะคลิปนี้ สวัสดีครับ